สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นมาเก็บยอดมะตุมแขกนะคะ นี่อ่อนๆเลย นะคะ โอ้ ยอดอ่อนมาก เต็มต้นเลยนะคะ มาเก็บที่สวนน้อง สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับ พอดีมิ้นไม่ได้ทำแกงอันนี้ให้ดูอะค่ะ นี่เป็นแกงคล้ายๆแกงอินเดียค่ะ มิ้นเอาตับไก่ไปทำนะคะ มีแคบหมูด้วย เพิ่มเติมแคบหมูกับตับไก่นี่ค่ะ ผักก็จะเป็นผักที่เหลือๆในตู้เย็นนะคะ จะมีผักกาดหินเหรอ นะคะ แล้วก็เป็นยอดมะกอกมิ้นไปเก็บมาจากบ้านเพื่อนค่ะ ยอดมะกอกเสร็จแล้วก็อันนี้อะไรอะสะเดามาเลบางคนก็เรียก มะตุมแขกก็คือเรียกไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้น้ำพริกสูตรที่มิ้นทำเองนะคะ แล้วก็มีมะระขี้นก ผักอันนี้ถ้ามิ้นไม่กินนี่คือแบบ <laughs> เหี่ยวแน่ๆ ก็กินได้2มื้อ เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเวลามิ้นเจอข้าวแบบนี้มิ้นจะคิดถึงแบบพ่อมากเลย พ่อจะชอบเอาแกงตับแบบนี้ค่ะคลุกให้กินกับข้าวอะค่ะ ชอบมากๆ เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ สะเดามาเลหรือว่า มะตุมแขกนะคะ บางคนไม่ชอบกลิ่นนะคะ เหม็นแต่ว่ามิ้นว่าหอมดีอะ บางคนแนะนำให้ไปกินกับลาบไก่อะไรอย่างเงี้ย ลาบ ต่างๆ อันนี้เดี๋ยวมิ้นถ่ายไว้ให้ดูต้นคลิปนะคะตอนที่ไปเก็บผักยอดอันเนี้ยค่ะ ยอดอ่อนมาก มีเต็มต้นเลยแบบว่าอยากจะเก็บทั้งต้นเลยนะ เพราะบ้านที่มินไปเก็บเขาไม่กินเลยนะคะเขาไม่กิน ยอดอ่อนมาก กินกับตับ กินแต่ยอดอ่อน กินกับตับ ผัดใส่ไข่อร่อยมาก เสียดายอันนี้มากเลยอะมินว่ามินกินไม่ทันแล้วมินก็เลยกินเฉพาะยอดมันไป เดี๋ยวได้ไปบ้านน้องเขาแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บอีก มีเยอะมากต้นผักผงชูรสก็เยอะมาก โอเคค่ะ วันนี้ก็กินอิ่มเรียบร้อยนะคะ นี่หมดไปอีกหนึ่งมื้อค่ะ กับข้าวคลุกแกงตับค่ะ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ